สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และท่านเลขากพฐ ที่ได้มีการจัดสรรงบประมาณให้แก่โรงเรียนบ้านโคกกลาง ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ
วันนี้จะพามาชมกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนบ้านโคกกลาง มีการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง ปฏิบัติจริง ซึ่งทางโรงเรียนมีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และมีการบูรณาการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจ ทั้งภายในโรงเรียนและในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน นอกจากผลงานด้านวิชาการของโรงเรียนแล้ว โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะทางด้านดนตรี และกีฬาอีกหลากหลายชนิด ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาทักษะด้านอาชีพของนักเรียน จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย ทั้งด้านนักเรียน ครู และผู้บริหาร ซึ่งทางโรงเรียนบ้านโคกกลาง จะพัฒนาและส่งเสริม ให้สถานศึกษามีคุณภาพ ให้นักเรียนมีศักยภาพ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพแก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ